อ๋อ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมก็ สวัสดีวัน วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับเพื่อน วันนี้ก็ ออกไป หารายได้เสริมกัน อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนวันนี้ อ่าก็ไม่มี อ่าไม่มีงาน ไม่มีงานไปขับเจ้านายอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนสองสองวันเนาะ ก็คือนายไม่ได้ใช้ เมื่อวานก็ หยุดอยู่บ้านวันหนึ่งเนาะ วันเสาร์แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์ ก็จะออกไป หารายได้เสริมกัน อ่านิดหน่อยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เพิ่งเปิดระบบไปนะครับเพื่อนเปิดไปตอนสิบโมงกว่าเนาะ ก็อยู่แถวบ้านเช่นเคยนะครับอยู่แถว พุทธมณฑลสายสี่เนาะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็จะไปจอดรอที่ปั๊ม ปั๊มพีทีนะครับเพื่อนปั๊มพีทีแถวบ้านเหมือนเดิมเนาะ ดูว่ามีงานไปที่ไหนมั่ง ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขับนานเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่า <coughs> รายได้ยัง ดีกันอยู่หรือเปล่าเนาะ ช่วงนี้ก็ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็โอเคกำลัง มุ่งหน้าออกจากบ้านนะครับตอนนี้ยังไม่มีงานนะครับผม ก็ทักทายยามเช้าอีก เช่นเคยนะครับเพื่อน อ่า เงียบจังเลยครับเพื่อนๆวันนี้ จอดอยู่ที่ปั๊มพีทีเนาะเกือบ เกือบครึ่งชั่วโมงโอ้เกือบ น่าจะครึ่งชั่วโมงกว่าน่าจะได้ครับเพื่อน ก็ มีงานเรียกมาอยู่นะครับเพื่อนแต่ว่าโอ้โหรับราคาไม่ได้นะครับเพื่อน <laughs> ห้าสิบบาทนะครับสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะไปส่งแถวไหนไม่รู้นะ แล้วก็ ไปรับนะแต่ว่าราคามัน ราคามันต่ำร้อยก็ไม่ค่อยอยากวิ่งนะเพื่อนถึงแม้จะวิ่งใกล้แต่มันก็ มัน ราคามันไม่น่าวิ่งครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองล่อล่อล่อไปแถวเพชรเกษมดูเนาะเผื่อ เผื่อจะมีแลกเอ้ยมีเรียกแต่ปกติแล้วถ้าจอดอยู่แถวละแวกนี้ถ้างานเพชรเกษมมีมาก็มันก็มันก็ติดอยู่นะเพื่อน แต่ว่าผมก็ ไม่ได้เปิดรับงานอัตโนมัตินะครับเป็นแบบ กดรับเองนะเพราะว่ารับงานอัตโนมัติบางทีมันก็อย่างว่านะ บางทีมันเจองานราคาที่มันแบบ เรารับไม่ได้นะ คือถ้าร้อยขึ้นไปก็อยากวิ่งอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไปไกลไปเลยนะแต่ว่าถ้า วิ่งเที่ยวแรกแล้วได้ร้อยมันก็น่าวิ่งอยู่นะแต่ถ้าต่ำกว่าร้อยนี่มัน มันดูกระจุงกระจิ้งไงไม่รู้นะ <laughs> ก็เลยไม่ได้รับนะลูกค้าเจ้าแรกนะแล้วก็เจ้าที่สองก็ยังไม่มีเรียกนะเงียบอยู่เลยวันนี้ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะเพื่อนไม่แน่ใจว่ายังไงอ๋อมาแล้วครับผม อ่ะไปซีคอนบางแคนะ ก็ได้ร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อนเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งเราไปรับที่ไหน หมู่บ้านสุขสันต์นะครับเพื่อน สองกิโลจากที่ผมอยู่เนี่ย ให้ผมไปทางไหนเดี๋ยวผมขอดูแมปแป๊บหนึ่ง จะได้แบบไม่ไม่วิ่งหลงนะครับเพื่อนถ้าวิ่งหลงไปเดี๋ยวมัน กลับไปไกลนะ ขอดูแมป จาก อ้าวตายละยูเทิร์นเหรอ
ทางทิศใต้ ตามถนน
โอ้สี่กิโล
สามสาม เข้าสู่ถนนยี่สิบแปด
อ๋อเพชรเกษมร้อยสิบนะครับเพื่อน เพชรเกษมร้อยสิบ
ต่อไป เลขสามสาม
เพชรเกษมร้อยสิบ <laughs> จากที่ผมอยู่นะครับเพื่อนไปรับ แล้วก็ไปส่งลูกค้าที่ซีคอน <laughs> ก็ถือว่ามุ่งหน้าไปนะครับเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เจ้าแรกได้ไปซีคอนร้อยกว่าบาทก็ ก็ยังโอเคครับเพื่อนก็พอรับได้นะ ไปครับเดี๋ยวมุ่งหน้าไปรับลูกค้ากันเจ้าแรก แต่ว่าผมนี่เปิดที่เปิดแต่ อ่าจัดแก๊ปกับแก๊ปคาร์นะครับเพื่อนแก๊ปคาร์เซเวอร์อะไรแต่ผมไม่ได้เปิดนะเพราะว่า แก๊ปคาร์เซเวอร์ราคามันถูกนะ ปกติแค่ จัดแก๊ปกับแก๊ปคาร์นี่ก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้ว <laughs> เซิร์ฟเวอร์นี่โอ้โห ราคาแล้วจะต่ำลงไปอีกรับไม่ไหวเลยเพื่อน ก็หลังจาก ส่งลูกค้าเจ้าแรกที่ซีคอนสแควร์นะครับเพื่อน ก็มี งานต่อเนื่องแล้วนะครับเพื่อนส่งลูกค้าเสร็จก็มีงานเด้งต่องานเด้งต่อเนาะเจ้าที่สองก็มาส่งที่ พหลโยธินนะครับเพื่อนแถวสนามเป้าเนาะ แล้วก็จากสนามเป้านะไปส่งที่ลาดพร้าว ลาดพร้าวร้อยแปดนะบางกะปินะ ก็มีสามงานต่อเนื่องเลย ก็ถือว่าโอเคครับเพื่อนก็งานหลักร้อยขึ้นเนาะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็พอได้วิ่งอยู่เพราะรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แล้วก็โชคดีที่ว่าลูกค้า อ่าเจ้าที่สองที่มาจากบางแคนะเขาขึ้นทางด่วนมานะ ทำให้ไม่เสียเวลามากเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ต้องวิ่ง อ้อมไปอ้อมมานะไฟแดงเยอะ <laughs> ก็โอเคครับตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปรับลูกค้าเจ้าที่สามนะครับเพื่อนแถว แถวดินแดงนะครับเพื่อนแล้วก็ไปส่งแถวลาดพร้าวนะแถวบางกะปิเนาะ โอเคเดี๋ยวมุ่งหน้าไปรับลูกค้าครับ โอเค กี่โมงแล้วเพื่อนสี่โมงละ สี่โมงก็ตอนนี้ก็ ปักหมุดกลับบ้านแล้วนะครับเพื่อนเพราะว่าสี่โมงแล้วนะ ได้เวลาละ ก็วันนี้ก็ได้ลูกค้ามา เมื่อได้ลูกค้ามาต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อนก็ มีลูกค้าเรียกมาตลอดเนาะแต่ว่า คือ ราคาก็ เลือกราคาที่มันแบบหลักร้อยขึ้นนะครับเพื่อน ก็ได้ลูกค้ามาประมาณเจ้าเนี่ย หกเจ้านะครับเพื่อน <laughs> หกหกเจ้าหกเจ้าก็ได้ ยอดมาอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะแปดร้อยห้าบาท แล้วก็วันนี้ วันนี้ไม่ได้เติมน้ำมันนะครับเพื่อนแต่ว่าถ้าหักลบค่าน้ำมันก็คิดว่าประมาณสักสามร้อยนะ วิ่งไปประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบกิโลน่าจะได้อยู่มั้ง อันนี้ก็ถือว่า ได้งานแบบ ได้งานตลอดนะครับเพื่อนงานก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่า ก็เขี่ยทิ้งไป เขี่ยทิ้งออกไปหลายงานนะครับเพื่อนเพราะว่า งานมันราคาแบบ ราคาถูกนะครับบางงานก็ไม่ถึงร้อยนะสี่สิบห้าสิบบาทนี่ก็ ไม่รับนะครับเพื่อนเขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งนะ เอางานเลือกเอางานที่หลักร้อยขึ้น ก็ได้มาประมาณหกเจ้าเนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่แถว อะไรนะครับแถวเจริญ เจริญนครนะ ส่งลูกค้าที่ ไอคอนสยามนะเสร็จก็ ปักหมุดกลับบ้านเลยก็มีงานเรียกไปอยู่นะครับเมื่อกี้ก็ เรียกไปแถวบางนาเนาะประมาณร้อยร้อยเก้าสิบกว่าบาทเกือบสองร้อยแต่ว่า มันออกไปไกลนะครับเพื่อนบางนาแล้วก็ต้อง ถ้าไปถึงนู่นเดี๋ยวก็คงต้องตี กลับมาบ้านอีกก็เลยไม่รับเนาะ ก็ยกไป ก็ตอนนี้ก็ปักหมุดก็ยังไม่มีงานเรียกนะครับเพื่อนไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็วันนี้ก็ได้อยู่แค่นี้ครับแปดร้อยกว่าบาท พอได้ค่าขนมให้ลูกๆก็โอเคครับเดี๋ยววิ่งเลาะๆไปเรื่อยๆเนาะแถว สะพานตากสินถ้าไม่มีก็ วิ่งยาวเข้าบ้านเลยครับผม ไปครับ